สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุง FC ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าคือเดิมเด้อป้าลุง ไอโอ อย่าเฮ็ดน้องลูกหล่า ปุ้ย อย่าเฮ็ดเอื้อย เนาะลูก เออ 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 ไป ไป มาพี้ลูก ใส่เอาทองนั่นมาแท้นี่ ทองนั่นมารับแท้นี่ ไปลองกะ บ่ลูก อีหล่าสิไปลองบ่ลูกบ่ ทูจ้าแน่ลูกหล่า ทูจ้าแน่ ทูจ้าก่อน ปุ๋ย เส เออ ดื้อแท้ ดื้อเด้ คือบ่อยู่นานำแม่ตู้พุ้นอันนี้ บ่ไอโอได้น่ะ มื้อนี้บ่อยู่นานำตู้มื้อนี้ ตุ้ม มาพี้ลูก มาพี้ ไก่บ่ จ้า หนาวบ่ หนาวบ่ พิงแดดดู โน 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 เฮ็ดได้ลูก บ่ให้ปากเด้ วะ สิบ่ ไป ปุ๋ย อย่าให้ปุ๋ยลูก ปุ๋ยเอ้ย ปุ๋ย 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 อย่าไปลูก อย่าไป อย่าไป อย่ามันหน่อย ให้มันไปโลด ปุ๋ยนะ มาพี้ ถ้าอามารับนี่ อย่าจับลูกหล่ะ อย่าจับ อย่าจับ ขยะอานี่นะ เอ้ย เอียะ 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 ตกท่อฮะ เบิ่งแน่ลูก ท่อข้างหน้า เบิ่งแน่ ตกนะฮะ เห็นบ่ ฮูกบบ่น่ะ อบ แม่นบ่ ฮูกบน่ะ หืม เอฟ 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 น่ะ อาทองมาแล้วปะ เฮ้ย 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 อ้า ม่วนบ่ลูกนะ เดี๋ยวแม่พาไปฟ้อนเด้อ พาไปฟ้อนตู้ใหญ่เด้อ ปุ๋ย ดื้อแท้ปุ๋ยนี่ โอ้ โอ้ย เกิบให้ลูกขี้ร้ายแท้นี่ อย่าจับไอ้ลูกนะ มักจับนะ มาพี้ ไอ้โอย้ำหน่อย โอกับไอ้ปุ๋ยนะ มาพี้ลูกหลาน มาพี้ มาพี้ มานะมี่ ใช่ลูก ยันเงินยังอ่ะ มีแต่ผู้สิไปดองติ มาแล้วผู้ ผู้ซื้อกระปุ้นมาแล้วผู้ อย่าลัดลูกหลาน อย่าลัดรถ อย่าลัดรถ โอ้ ลงแวะซื้อกระปุ้นบ่ ยังบ่ไหวอยู่บ่ 8 โมงเลย
โอ้โห สบายดี
เฮาน่ะ เฮาถ่าแต่เฮิงอะไรสิดอกปะ <laughs> เฮาแต่งโตถ่าแต่เฮิงอะไรนี่จ้ะ มันสิเก่าอะไรชุดเฮานี่จ้ะ
อย่าเอาไปเมี้ยนก่อนเด้อ มื้อวานนี่มีคนเข้าเฮือนกันเลย
ฮะ
มีคนสูงเข้าเฮือนกัน
เว้าดีๆ
เออ เว้าดีๆ เด็กน้อย เข้าไปเอายังฮู้บ่ เข้าไปเอาอันว่าวไอ้ทิด
เอ้า
ถุงยางดำว่าวไอ้ทิดเหี่ยเบิด
เอ้า
ก็กันสิฮู้บ่อนหน้าต่างกันนะ เปิดแล้วก็กับอันห้อย มันมีขี้ฝุ่นเนาะ ห้อยคนปีนนะ
หากเฮาอยู่บัดอยู่แต่ข้างหน้า ข้างนั้นบ่ได้เห็นเด้ เออ ซ่างว่าแท้
กันว่าเด็กน้อยปีนขโมยว่าวเลย ไปแน่
เออ ซ่างว่าแท้เนาะ
เอาว่าวไงมันอันไม้มันเฮ็ดอันใหญ่เด้ เขาก็เอาไป
เออ โจร
คนเดียวบ่ได้เฮ้ย
โจรลักว่าว นี่นะ ผู้เบิ่งคือว่าเอาตัวนี้มันบ่งามบ่
โจรลักว่าวไอ้ที่
ละ โจรขึ้นเฮือนอาทองว่ะ ของมีค่าเก็บเมี้ยนดีเด้อ อยู่เฮือนก็อยู่ซื่อ อยู่ข้างหน้า บ่เห็นได้โจรขึ้นก็ได้ โจรเข้าข้างหลังเนาะ มาพี้ลูก มาพี้ วาสนา ไปได้ ออกก็ไปก็ไปแหละ ถ้าอาวมาก่อน ไปไรติลูก
มันติ้งติ้งติ้งอยู่
ขึ้นไหมคะแค่นั้นนะ ลงมาได้ไหม ไปเลย เด้อแม่ไปนี่ เข้าห้องไอ้ทิดบ่
ค้นตู้อีกแล้ว
โจรนี่ลึกแท้
ลักว่าว เบิ่ง มาเอาถุงยางดำมันในห้องเพิ่นน่ะ
โทรศัพท์มันน่ะ เก็บไว้จับเจือเนี่ยเด้อ
โอ้ ลูก กระจกบาด กระจกบาด ไปไป
มาพี้ลูก มาพี้
ไปเลย นี่พาหมู่มาจักเทื่อบัดนี้
หมู่กัดลึกแท้ โจรกะ
ใช้ได้ลักว่าวอ่ะ
ยังบ่ได้ลักของไว้ว่านั่นเนาะ
สิไปแก้แค้น สิไปแก้แค้น มันแก้แค้นแบบใดน่ะวะ
ไปเลย ไปเลย มันน่ะ อาไปเลยเลย เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป ไป
เอาไว้เครื่องซักผ้ากันไว้แล้วเนาะ อันนี้ว่ามันแล้ว
มันค้างบ่
น้ำมันเบิดบ่
น้ำแท่งเบิดจ้ะ
ปิดไว้ก่อน เอาจ้ะ
มันมาจังปั่น
ไปลูกไป หักแท้แท้เกิดบุ้งเหยียบมันก่อน
ไปเลย
เห็นยังไง โอ้ เกลียด
เกลียด ว้าว ไปเลย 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 ไปเลย
อ้าว อ่ะ เธอเกิดมันก่อน
ใช่ชูงแท้หรอกบาด อุ้มบาดล่มไหนซะ บาดไปนำไหนนี่นาซะ บ่ได้ไปโสดคือมื้อนั้นไหนซะ <laughs> นี่ ลองไปบ้านเฮาก็สิสไตล์แบบนี้พี่น้องนะฮะ สไตล์ลองบ้านเฮานี่
ไปบ้านเฮานี่
อันนี้ อันนั้นก็คือให้เกียรติเพิ่นนะ
อันนี้ก็ให้เกียรติบ้านเฮา
ไปลูกไป
คือเห็นแค่อาไว้ล่ะ ไป
มาไว้ลูก ไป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 พี่น้องเอ้ย พาวาสนาขี่รถก่อนมานี่ เอ้ยพาเอ้ยทองก็สิไป บ้านนกตมพู้น เลยบ่ได้ปะเพิ่นเมียดมานะแม่ ลูกเอ้ย บ่ขี่บ่รถนะลูก ลูกเอ้ย ลูกจ๋า อ่ะ เสีย จักความนะ เดี๋ยวขี่รถสินึ่งมาหาแม่ เพราะว่าขี่รถจักรเคย ขี่รถถีบไฟฟ้าเคยตำแล้ว เฮ้ย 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 จะพากันไปบ่ลูกบ่ ดีใจได้ขี่รถ ยิ้มเบ้อ ยิ้มเบ้อ เบิ่งมาสั่นหัวคอเถอะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ กอดอานะแม่ กอดอานะแม่ กอดอานะ กอดเป็นแบบ ดีหน่อย ดีหน่อย กอดว่าดิ กอดอาเป็นแบบ กอดลูก กอดลูก กอด ใช่ค่ะ อยากกอดแน่นะ หาแม่เจ้าน่ะ กอดลูกอ่ะ ไปบ่แล้ว ไปบ่แล้ว
แม่นบ่
มาแล้วพี่น้องเนาะ
เด้อนั่งเด้อ เด้อ เด้อนั่งเด้อ นั่งไว้ อุ้ย
เพิ่นเอาให้เองนะพี่น้องเอ้ยนี่นะ
ตึงตึงตึง เพิ่นบ่ให้นั่ง
เพิ่นบ่ให้นั่งซะ ผูกแขนนะเพิ่นยื่นให้แล้ว
วาสนาได้ห่อนก้นหน่อยหนึ่ง
ลูกข่อยเราคิดว่าลูกข่อยอยากเต้นกะเยกกะเยงอยู่ เห็นตู้นะ
ได้ห่อนก้นหน่อยหนึ่งบ่ลูกบ่
บอกอาทองนะลูกเด้อ บอกอาทองเอาผัวเด้อ เฮาสิได้เต้นนี่เชียวเด้อ
หลานข่อยก็พอดได้
เออ มันอยากเต้นเด้อ ผูกแขนได้เพิ่นเอาลาบให้ ก็มา ไป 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 ไปลูกไป ไป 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 พุ้นน่ะ ไป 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 มึงแน่สาวคุ้มก็สิไปนะ เออ เอ้ยพาก็ไปแล้วนะ ไปเมือง ไป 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 เอ้ยพาไปบ่ เอ้ยพาขี่รถเฮาไปแล้วพุ้นน่ะ ไป เอ้ยพาขี่รถบึ้นๆ เฮาไปแล้ว บึ้นๆ แล้ว เอ้ยพานี่ เออ เบิ่งดู เบิ่งดู ยังอยู่บ่ รถไผลูกน่ะ เอ็มบ่นี่ รถเอ็มบ่ลูก เออ รถเอ็มติลูก เอ็มอันนี้ รถเอ็มอันนี้ ไปขึ้นเถอะ ไป ไปเฮือนเฮาไป แม่ไปเตรียมพาข้าวมากินก่อนเด้อ มาแล้ว ซอยผูกแขนนะ เพิ่นก็ยื่นถุงลาบให้ เพิ่นบ่ได้ถามมานั่งบ่ซ้ำ เออ วาสนาอยากเต้นใหญ่ๆ อยู่ <laughs> เพิ่นเปิดตู้นะ โอ้ย เพิ่นบ่ถามซ้ำว่าสินั่งบ่หรือสินั่น เพิ่นยื่นให้รถ อายแล้วก็มาได้เนาะบาดเนาะ <laughs> คิดว่าลูกข่อยอยากเต้นนะ
เต้นเต้น
<laughs> ได้ยินเสียงตู้เต้นรถ แม่ผูกแขนได้แล้วเพิ่นยื่นถุงลาบให้รถ ไป ไปเมือซะวะ <laughs> โอ้ย อีได้อยากเต้นมาลูกบ่ เออ บอกให้น้าพาเอาผัวไปกับสาวคุ้มไป เฮาก็เอาตู้มาบาดนี้
แต่บ่แล้ว
บอกแม่ไอ้เอ็มไว้ บอกแม่ไอ้เอ็มไว้
จักไผสิเอาเนาะวะ
บอกแม่เอ็มเอาผัวไป เอาตู้ใหญ่เด้อ เฮาสิไปเต้นเด้อ ซะเด้อ
ได้บ่เอาก็ยังเอามาเปิดให้เต้นอยู่ติ
เออ ได้เต้นอยู่ติ
แกะไหม ลาบเลย แกะกินไหม ฮองท้องไง ไปบัด มาแต่ห่างท้องได้เนาะบัด
แห้วแน่ติ
แห้วแล้วจ้ะ บ่แตก ไปสิกินข้าวปุ้นเนาะ มาเด้อ ออกมาแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วก็มาหลิ้นรถคือเก่าพี่น้องเนาะ ใส่ลูก ขับไป บึ้น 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 เอ้า คือสุกเอาลูกน่ะ ปุย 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 ขี่นะแม่ลูก มาพี้ลูก มาพี้ มาทางพี้ลูก มาพี้ โอ้ ลูกหล่า อุ้ย เก็บไปทั่วทีปแท้เด้ลูกเอ้ย ถิ่ม ถิ่มลูก มันเปื้อนแล้ว ถิ่ม ป่ะ ขึ้นเทิงเฮือนบ่ลูกป่ะ ไปกินแม่มนอนป่ะ นอนไป แม่สิต้มข้าวให้หล่านี่ป่ะ ป่ะ เอาไปไว้ฮ่มแม่ลูกรถนะ เอาไปไว้ฮ่มพู้น มาพี้ มาไว ขี่ลูกหล่าขี่ เชื่อ มึงแน่ หมาคาบเกิบแม่จ่อยมาถิ่มให้นี่ ปุ้ย ข้างหนึ่งอยู่ไส มาแน่ นี่หมากเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยว่าหมากมันเต้า หน้ามีตู้หมากใหญ่นะ แต่ว่าเพิ่นเป็นแล้วมีแต่เน่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เครือเพิ่นก็เริ่มจาก มันยังลูก มันยัง มันยัง ฮะ หมากเพิ่น เมือป้าจ่อยสิปิดนึ่งกินพี่น้อง ดีนึ่งอะไรนี่ โอเค ซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี ไปหาเกิบก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นกิ่งเดียวเนาะ